สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ท่าเรือท่าเตียนนะท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเบิ่งนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชม โอ้โห เยอะจริง ท่านผู้ชมเลย แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง โอ้ เต็มเลยท่านผู้ชมเลย โอ้โห นี่ส่วนด้านหน้าบ่าวทองนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นอ่า พระปราง พระปราง วัดอรุณ โอ้โหน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำแดงจึงคืงเลยช่วงหน้าฝนนะท่านผู้ชม น้ำเขิน อ่า ฝั่งนั้นก็จะเป็นวัดอรุณวัดพระปราง นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่ามันแดดแดดแดดร้อนท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะ ท่านผู้ชมเลย นี่ถ้าจะข้ามฟากไปทางวัดอรุณก็จะ เข้านี่นะท่านผู้ชม ซื้อตั๋วด้านนี้ โอ้ด้านในเต็มเลยท่านผู้ชม โอ้ไปแล้วไปแล้ว ชาวต่างชาติเต็มพระเจ้ายืน รอเรือมารับ ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเลย นักท่องเที่ยวเยอะจริง สุดยอด อ๋อ เยอะจริงเยอะจริง โอ้โหท่านผู้ชมเลย ชาวต่างชาติเต็มเลยท่านผู้ชม เยอะจริงเยอะจริง นู่น ขึ้นไปแล้วท่านผู้ชม ขึ้นมาปุ๊บฟังนี่มันจะขึ้นเรือต่อท่านผู้ชมเลย โอ้โห สุดยอดท่านผู้ชม อ๋อ นี่ ผมกันซื้อตั๋วท่านผู้ชมเลย เยอะจริงเยอะจริง มาเถอะ มาด้านนี้มาด้านนี้โอ้โหเต็มเลยท่านผู้ชมเลย เต็มเลยท่านผู้ชมเต็มเรือ ข้ามฟากไปทางวัดอรุณ วัดพระปราง โอ้ย ท่านผู้ชมเลย ลมเย็นเย็น ลมแรงมากท่านผู้ชมเลย ไปแล้วออกไปแล้ว ฝรั่งเต็มเลย มีแต่ฝรั่งท่านท่านผู้ชมเลย หลายแห่ง สวยงามมากวัดอรุณ ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา โอ้โห เยอะจริงๆคันนี้ไปคันนั้นมา ท่านผู้ชมเลย
บ่ายสองโมงเหรอ สองโมงครึ่ง
ชมไป มาแล้วมาแล้วนักท่องเที่ยวเต็มท่านผู้ชม โอ้ โอ้โห เยอะจริงเยอะจริง อ๋อฝรั่งเต็มเลยท่านผู้ชมเลย ก่อน โอ้โห สุดยอดเมืองไทยแต่ละมือแต่ละวันนะท่านผู้ชม ตามที่เอาเงิน บ่แม่นถึกๆนะท่านผู้ชมเลย พูดนะ จากคนเข้าคนออกเต็มเลย คนขึ้นก็ขึ้นคนเข้าก็เข้าคนออกก็ออกท่านผู้ชม โอ้หลายแห้ง ไปท่านผู้ชมไป มาต้องก็สิออกไปด้านนอกนะท่านท่านผู้ชม ไป โอ้โหเยอะจริงท่านผู้ชมไป แดดฮ้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเลยท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ โอ้โห นักท่องเที่ยวท่านผู้ชมเอ้ย ข้ามภาค บ่พอห้านาทีมา ห้านาทีมา เที่ยวหนึ่งเป็นเท่าไรคนเนาะท่านผู้ชมเที่ยวหนึ่งเป็นร้อย คิดเอาห้านาที ห้านาทีต่อเที่ยว สุดยอด ท่านผู้ชมเลย โอ้โห โอ้ คุณนะ อ๋อ เยอะจริงท่านผู้ชมเลยนักท่องเที่ยวมีแต่ชาวต่างชาติมีแต่ฝรั่งนะท่านผู้ชมเลย ย่านนี่ โอ้โห เยอะจริงเยอะจริง นักท่องเที่ยว สุดจริงๆเมืองไทย เอาไม่หยุดชุดไม่อยู่จริงๆท่านผู้ชมเลย แต่ละวัน ว้าโธ่ เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง ไปท่านผู้ชมเอ้ยบ่ทองก็สิมุ่งหน้าไปทางอ่า ท่าเรือ เอ่อ มุ่งหน้าไปทางซอยนกยุงนะท่านผู้ชม โอ้โห
แซงไม่เก่งแล้วเห็นหลังไวๆมันออกไม่ได้
อ๋อโทษมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวให้ภาพและบรรยากาศมันบรรยายนะทุกคน เบิ่งเอานี่ ชาวต่างชาติ หนาแน่นขนาดใด อ่าโทษ ย่างแทบบ่ได้เลยท่านผู้ชมเอ้ย โหด โอ้โห นี่ท่านผู้ชมเอ้ยส่วนด้านนี้นะจะเป็นอ่าวัดโพ โอ้โห เยอะจริงเยอะจริง สุดจริงๆเมืองไทย ขนาด ขนาดว่าไอ้ อยู่ชายแดนนะยังมีการปะทะปะทังกันกับอ่า เพื่อนบ้านนะท่านผู้ชม บรรยากาศยังขนาดนี้เลย โอ้โหท่านผู้ชมเลย นี่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นวัดวัดโพนะท่านผู้ชมวัดโพ โอ้โห เยอะจริงเยอะจริงท่านผู้ชมเลย สุดยอด สุดยอด ท่านผู้ชมเลย สุดจริงๆเมืองไทย แต่ละวันนะท่านผู้ชมเลย โอ้โหมองนี่สวยงามจริงๆท่านผู้ชมเลย ตอนนี้บ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตอนกลางวัน บรรยากาศก็อีกแบบอีกแบบหนึ่งสวยงามแบบบรรยากาศ ธรรมชาติกลางวันเนาะท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมสวยงามมาก วัดพระปราง ท่านผู้ชมเลย สวยงดงามซะเหลือเกินอันนี้กลางวันนะท่านท่านผู้ชมเลยถ้ากลางคืนนี่สวยงามกว่านี้ ท่านผู้ชม คน โอ้โหสวยงามมาก บัดที่นี้บ่าวทองก็สิเดินออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว ความชมเบิ่ง ตามริมถนนต่อ โอ้ย ชาวต่างชาติเขาเจ้า บุกมาเมืองไทย แต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงท่านผู้ชมซ้ำจะเอาเงิน โกยเงินเข้าเข้ากระเป๋าบ่แม่นน้อยๆสุดยอด เอาท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับคลิปนี้มาท่องกัสลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากะฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญเนาะท่านผู้ชม บอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้กัสลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ